มะระขี้นกตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดและต้านเบาหวานค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Aranya Channel ค่ะในรายการพืชผักสมุนไพรน่ารู้ค่ะ ในวันนี้นะคะอรัญญานะคะก็มีพืชผักสมุนไพรดีๆนะคะอย่างนี้เลยค่ะมะระขี้นกค่ะมะระขี้นกตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดและต้านเบาหวานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมะระขี้นกนั้นนะคะจะมีสรรพคุณและประโยชน์อย่างไรกันบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ มะระขี้นกนั้นนะคะเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าทางอาหาร มีรสขมจัดมะระขี้นกนั้นนะคะจะมีผลเล็กและขมกว่ามะระจีนมะระขี้นกนั้นนะคะจะมีลักษณะเป็นไม้เถาตามเถานะคะจะมีขนสากปกคลุมผลของมะระขี้นกนั้นนะคะจะมีรูปร่างคล้ายกระสวยผิวเปลือกขรุขระและมีปุ่มยื่นออกมาโดยผลอ่อนนะคะจะมีสีเขียวแต่ถ้าเป็นผลแก่จะออกสีเหลืองอมแดงปลายของผลนะคะจะแตกเป็นสามแฉกที่มาของชื่อมะระขี้นกนั้นนะคะคุณผู้ชมก็คือ นกนะคะมันชอบมาจิกกินทั้งผลและเมล็ดแล้วก็ถ่ายเมล็ดไว้นะคะตามที่ต่างๆจึงเป็นที่มาของมะระขี้นกนั่นเองค่ะ ในมะระขี้นกนั้นนะคะจะมีวิตามิน เอ อยู่มากมีแร่ธาตุที่สำคัญนะคะอย่างฟอสฟอรัสธาตุเหล็กทั้งโซเดียมแคลเซียมแมกนีเซียมและยังมีวิตามินชนิดต่างๆนะคะรวมทั้งไนอาซินที่ดีต่อร่างกายจึงมีฤทธิ์นะคะช่วยต้านอนุมูลอิสระและช่วยบำรุงสายตาค่ะ ในการรับประทานมะระขี้นกนั้นนะคะก็นำผลอ่อนนะคะไปต้มหรือเผากินทั้งลูกแต่ถ้าเป็นผลแก่ก็ต้องนำมากวานเมล็ดออกเสียก่อนสำหรับวิธีลดความขมของมะระขี้นกทำได้นะคะด้วยการต้มน้ำให้เดือดจัดใส่เกลือประมาณหยิบมือแล้วลวกมะระในน้ำเดือดสักครู่ก็จะทำให้นะคะลดความขมของมะระลงไปได้ และยังคงมีผลสีเขียวสดอีกด้วยค่ะมะระขี้นกนั้นคะจะมีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือดจึงเหมาะนะคะกับผู้ป่วยโรคเบาหวานโดยสารไซลาตินนะคะที่อยู่ในรสขมของมะระสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดต้านอาการของโรคเบาหวานในหลายๆกลไก ได้แก่ช่วยเพิ่มการหลั่งของอินซูลินจากตับอ่อน ลดการสร้างน้ำตาลจากตับ กระตุ้นการเผาผลาญน้ำตาล และเพิ่มความทนทานจากกลูโคส และยับยั้งการหลั่งของกลูโคสในลำไส้เล็ก รวมทั้งนะคะยังยับยั้งเอนไซม์กลูโคไซเดส อันเป็นสาเหตุของอาการเบาหวานได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะมะระขี้นกนะคะยังมีฤทธิ์สามารถชะลอความผิดปกติของไต และความเสื่อมของเส้นประสาทภายในร่างกายนะคะที่เกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงสะสมเป็นเวลานาน อีกทั้งนะคะยังช่วยชะลอการเกิดโรคต้อกระจกในผู้ป่วยเบาหวานได้อีกด้วย วิธีใช้มะระขี้นกนะคะกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ โดยเรานะคะจะใช้มะระขี้นกนะคะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมนำมาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนะคะนำมาผ่าซีก แล้วควักเมล็ดออก จึงนำไปต้มให้สุก เมื่อสุกแล้วนำมาปั่น ใช้ผ้าขาวบาง กรองกาก เอาแต่น้ำ โดยดื่มน้ำมะระขี้นกนะคะ หลังอาหาร เช้าหรือเย็นก็ได้ค่ะ หรือเราจะนำมะระขี้นกนะคะ มาทำเป็นชา โดยการนำผลนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาด นำมาผ่าซีก แล้วก็ควักเมล็ดออก นำส่วนเนื้อนะคะ ไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆจากนั้นก็นำไปตากแดดจนแห้ง แล้วนำมะระขี้นก สองถึงสาม ชิ้นที่ตากแดดแล้วนะคะ มาชงกับน้ำร้อน หรือนำไปต้มให้เดือด ดื่มครั้งละสองถ้วย วันละสามครั้ง ดื่มติดต่อกันนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปค่ะ มะระขี้นกนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณในการกระตุ้นความรู้สึกอยากอาหารและกระตุ้นให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารนะคะ ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งนะคะยังมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำ และนอกจากนี้แล้วทางอายุรเวชนะคะ ก็ยังมีการนำมะระขี้นกมาใช้ในการรักษาโรคตับ บรรเทาอาการของโรคเกาต์และข้ออักเสบได้อีกด้วยค่ะ ข้อควรระวังนะคะในการรับประทานมะระขี้นกถึงแม้ว่านะคะมะระขี้นกนะคะจะมีสรรพคุณและประโยชน์มากมายนะคะ แต่การรับประทานมะระขี้นกนั้นนะคะ ก็ยังมีข้อจำกัดกับคนบางกลุ่ม เนื่องจากมะระขี้นกนั้นนะคะมีฤทธิ์เย็น การรับประทานมากไปอาจส่งผลเสียได้ อย่างเช่น สตรีมีครรภ์ เด็ก หรือผู้ที่มีนะคะระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานมะระขี้นกโดยเด็ดขาดค่ะ เนื่องจากนะคะมะระขี้นกนั้นนะคะมีสารที่จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง หากรับประทานเข้าไปนะคะก็อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดต่ำลงได้ โดยเฉพาะคนท้องนะคะที่อาจจะเป็นอันตรายนะคะต่อตัวคุณแม่เองและเด็กในครรภ์ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะไม่ควรรับประทานมะระขี้นกนะคะติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะคะเพราะนะคะอาจจะทำให้ร่างกายเกิดการเสียสมดุลไปลดธาตุไฟหรือความร้อนในร่างกายของเรามากจนเกินไป ควรเว้นระยะในการรับประทานค่ะอีกทั้งนะคะผลสุกของมะระขี้นกนั้นนะคะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเพราะผลของมะระขี้นกนะคะมีสารไซยาไนด์และสารซาโปตินที่ส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาททำให้เกิดอาการอาเจียนท้องร่วงหรือทำให้ช็อกหมดสติได้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับมะระขี้นกลดระดับน้ำตาลในเลือดต้านเบาหวานคงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะช่วงท้ายนี้นะคะเราก็มีเคล็ดไม่ลับนะคะกับพืชสมุนไพรมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เวลาที่เรานะคะไปถูกตัวบุ้งนะคะก็ให้เป่านะคะเอาขนของตัวบุ้งเนี่ยนะคะออกเสียก่อนนะคะแล้วจึงใช้นี่ค่ะคุณผู้ชมใบตำลึงนะคะแล้วจึงใช้ใบตำลึงนี่นะคะคุณผู้ชมมาถูบริเวณที่ถูกบุ้ง จะช่วยบรรเทาอาการคันได้ค่ะ หรือใช้ใบตำลึงนะคะถูทาแก้พิษมดกัดแมลงต่อยก็ใช้ได้ผลดีเช่นกันค่ะ แต่ก่อนนะคะที่เราจะใช้สมุนไพรอะไรก็ตามนั้นนะคะเพื่อรักษาโรคที่เราเป็นก็ต้องศึกษาค้นหาข้อมูลหรือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทุกครั้งก่อนใช้ค่ะหากใช้อย่างเหมาะสมและถูกต้องนะคะก็จะก่อประโยชน์ให้กับร่างกายถือเป็นการรักษาโรคได้อีกทางเลือกหนึ่งค่ะ อย่าลืมกดติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ คลิปหน้านะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ